ไปได้นี่ เวลาพอสิไปแล้วสิบิดเบือนบิดเบือน
โอ้ย
<laughs> สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อจ้า ป้าลูกไปเมืองเพื่อนลำหน้าปะ กระตุกหน่อยได้
ไป มาพออุ้มบัดหนึ่ง
ป้าอุ้มบาทหนึ่งอุ้มมาบาทหนึ่ง
มาไหม
เอานะแม่
เออไปแล้ว
ลูกได้ไหมลูก ลูกเราไปแล้วนั่นลีลา ลีลาคัก
ไปไป
โอเค บอกให้ตามนะดีแล้วมัน จะเอารถจักรไปอีกบ่
บ่ไปเลยฉันเด้อ หอมก้อนบัดหนึ่งจ้ะบ่ไปน้ำกัน หอมก้อนบัดหนึ่งหอมก้อนบัดหนึ่ง
อ่า นอนจึงเรือจังใดโอ้ยจิติลูกหรือติพ่อบาดนี้พอลูกบ่ไปบัดพอแลนขึ้นมาหาคือเก่า ไอ้จ้อยซอยแน่ไปเด้อ แม่จ้อยช่วยพ่อแน่ช่วยช่วยหลานแน่แบบสิแล้ววะ
โอเคไปแล้วจ้ะ
แม่จ้อยช่วยบ้านแน่เสร็จแล้วบ่ ไปลูกไป ไปเฮาไปเมืองเพิ่นลำหน้าไปพี่พี่พี่กระตูบหน่อยพี่ได้เพิ่นลำหน้าได้ ลำหน้าลำหน้า มาเผาม่วงแผ่นเลยนี่
ลืมแว่น
เอา ตัวแป้งกันนั่นเด้
ลืมแว่นลืมแว่น
เอาไปไปเมืองรถไปเมืองอันเพิ่นตุ๊ดๆได้ลูกเอาแล่นน้ำเล้ายังอันนั้น มาหน่อยแม่ บ่ไปน้ำเล้าก็ยา อู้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 
มายุ่งทางของเขาอยู่
ยุ่งหลายขนาด
ยุงเปิดบึ้มเผาบึ้มแล้ว
เปิดน้ำแม่นเขา
ยุงเผาอยู่
ไปลูกไป อุ้มอุ้มนะพ่ออุ้มไปขึ้นกระตุกหน่อยให้นะ
มา อึ๊บ
พาวัสนาไปเบิ่งเพิ่นลำหน้าก่อน
หน้าเวอร์
จะไปก็ไผ่
เสียง
เออ เรามาหับบ่
อืม อืม ตึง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 
เรื่องนี้ไปหน้ายังบ่ได้พี่น้องเลยเนาะเผาม่วงแผ่น ม่วงแผ่นบ่แห้ง เต็มเปื้ออยู่ เพิ่นเฮ็ดหยังดุ อู้
ออกได้
ภูมิพญานาค บ่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ เพิ่นเฮ็ดหยังดุ หลุดน้ำ หลุดน้ำดำนา หลุดน้ำดำนา ปลาไปแล้วผูพักแว่นหลายชอบ มื้อนี้ได้อาทองสิลงไปเอามากินกับแกงหน่อไม้ ทองไปเอาพักแว่นมากินกับแกงหน่อไม้แล้ว ก้าเพิ่นยาวเพิ่นได้ได้ลำหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สอนเพิ่นได้ลำหน้าได้
นั่นนั่น
ลำก่อนแล้วก่อนแล้ว
นั่นนั่นนั่น
เฮ้
นั่น
ย่านยัง
นั่น นั่น
ย่านยังโด่งนะ
นั่นนั่น
อืม
จบไป
เฮ้
นั่นจุดไป
ย่านถูกไป อันไหนถูกไปคืออีหยัง ลูกว่าหยังแม่บ่เข้าใจว่าแจ้งแจ้งนู้ลูก
ดุด ดุด
รถดูดน้ำบ่
ดุดน้ำ
เห็นบ่ม่วงนะมันยังนะ บะเห็นบ่ม่วงเพลงแม่นะ เออบาดบ่
บาย
แม่นบ่ ม่วงแม่จ่อยได้ เฮ็ดเฮ็ดผักไปให้แม่มา
ตัก บานนะจ๊ะ
บอกอยู่แม่มาถ้ากินเด้อ
ตักกันได้
เดี๋ยวแม่จ่อยสิผักไปให้เด้อ
ก็บากไก่ในเออ
ถ้ากินเด้อแม่มาเด้อ
แต่ตากินไม่ได้เลย
บอกได้ไหม แม่มาเอ้ยจ้ะ
ม่วง
ถ้ากินเด้อเฮ็ดปวกนะจ้ะ
ม่วง
เฮ็ดปวกกับมังม่วง
บ้าไป
โอ้ยตกเลยลูกตกเลย ตกเลยลูกตกเลย บ่ลงบ่ลงตกตกตก มึงแนวมึงแนวมันยังอันนี้ นี่นะนี่นะพวกแนวมันคือคือออกทางปากนั่นนั่นนะไปเมืองนู้นไปเมืองนู้นฮะเพิ่นเปิดน้ำบ่นะ เดี๋ยวว่าไปดินน้ำไปบ่ ว่าไปดินน้ำตู้บ่ ไปไหมไปไหม ไปไหมจ๊ะ ขี้เดียด น้ำขี้บ่ลูกบ่ น้ำเออบ่น้ำเออแต่แต่เฮือนวาดลงไปฮะ หืม
กินน้ำกินแน่
เฮ้อ กินน้ำบ่
น้ำกินน้ำมา
มาสิเปิดให้นี่ น้ำเอาเอามากิน มาสิเปิดให้ เบบี้ซัดตึ๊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 ดเบบี้ซัด ปาเดอซัดตึ๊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 ด หนังตู้ตู้แล้วดินนั่งตุ่มเลยวะ
ดูกินนะ
ดูกินแน่ คอยเด้อเด้อ
ต้องต้อง กินกินกิน กิน
แน่ป่าไปแล้วบึนบึนไปแล้ว ป่าบึนบึนแล้ว ถ้ามึงเด้อเพิ่นไถนาต๊อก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 เลย เพิ่นสิไถนาต๊อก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  เพิ่นสิลำตั้งแต่เทิงพี่ลงไปเนาะพี่น้องเดี๋ยววันนี้ก็สิมานั่งอยู่กระตุกน้อยเฮากะ ข้าวก็สิเขียวสะอุ่มแล้
บายบายมึนมึนเลย
วบัดนี้เนาะ ปลาไปใส่นะลูก ปลาไปบึ้นบึ้นบ่ อีหล่ากับบ่อื่นก่อนเด้อไปน้ำพ่อเด้อ บึ้นเด้อ
น้ำเบียร์เด้อ
น้ำเฮียแล้ว น้ำเฮียแล้ว อ่าลูกก็ถีบร้องอะนะ แม่จับผามถ่าอยู่นี่นะนี่ ผามนี่ อย่าถิ่มก็ลูกนะ มึงแน่มึงแน่บ้านนะ เบิ่งเด้อถ้าไปเก็บป่าเด้อ เราสิมีผักสิแงงหน่อยแท้ ผักสิแงงหน่อยปรุงแล้วจักลอก เอาวะ เห็นบ่ ทั้งสิมีละหวกเนาะพี่น้องไอ้ละหวกกบพวกแหนวพวกหยังไงเนาะ นำแบบสิ ช่างสิมี หลายคนอยู่พี่น้องในลำก็เนาะทั้งนั้นก็ดำพวกเพิ่นก็ลำแซวๆอยู่เนาะ หน้าป้าจ่อยก็บ่เกินอาทิตย์ดอกพี่น้องเนาะพังมั่ง พังมั่งบ่เกินอาทิตย์นึงดอก จะไปจัก ยังไม่ได้ไปออกไปเมือง วาสนาไปเมื่อวานนี่ก็งามเติบแล้วกากันเนาะ ไม่ย่างลูกนะ ห้องอะท้องมาเมืองอยู่ห่ะ ห้องอะท้องมาเมืองอยู่ ท้องเหรอ อะท้องเอ้ย อะท้องไปป้าหลานนะบ่มื้อนี้ค่ะ อะท้องไปป้าแล้ว เอาเป็นยังนะเจ็บหัวใจวะ <laughs> คือจับ โอ้โห บาดเป็นยังเด่น
บ้านไก่
ฮะ
บ้านไก่
วัดไข้ ใส่เบิ่งหัน ใส่หัวห้อนบ่ ยังลูก ซี่ยังนะ ม่วงนะ ม่วงนะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็แห้งแน่นี่นะ จุดแรกก็แห้งแล้วมื้อนี้ ตกกันลูกตกเลย เจ้าอยากลงบ่
ดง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 
อ่ะลงก็ลงเนี่ย
เ
กึบ
อะไร
กึบ กึบ อ่ะลงให้ดีลูกเออไปเอาเกิบมาใส่อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อม่วงแม่สิล่นฮะ แม่ตากม่วงน่ะ เต็มอยู่นี่อีหล่าจะไปคุ้ยของแม่ลมบุ่มเลย
เราบึ้มไปเลย
เออลมบุ่มได้ไปไปไปอยู่เรื่องเฮือนไปมันห่อนไป ไปไปใส่เกิบไป อู้จิโกใหญ่ พอไปแล้ว อีหยังลูกอีหยังอีหยัง หึ แน่นผลปิดแล้ว ใส่เกิบก่อนลูกก่อนจะไปนะ อีหลายใส่เกิบ ช่วงนี้ก็สิอยู่เฮือนเรื่อยแน่พี่น้องเนาะ ป้าจ่อยเฮ็ดม่วงแผ่นเลยบ่ได้ออกไปหน้าพี่น้องเลยเผาเด้ ย่านฝนตกห้ามแน่สินะเฮาเฮาตากตามแน่ย่านงัวกินแน่ เพิ่นตื่นมาเพิ่นสิไปเฮือนอาแล้วเด้อ อายังบ่ตื่น มาหน่ะแม่อายังบ่ตื่นย่อมนะ ฮะ ยังลูกยัง โอ้อย่าลือติ ฮู้เฮือนเพแท้ๆบาดนี้อาเอ้ย โหห้องน้ำน้ำเลยเพาะกะ อาตื่นแม่เถอะ
มากินแม่
หลานมาดินน้ำนี่เถอะ
มาเด่น
ห้องเราแม่ห้องเราดังๆเราไม่ได้ยินนะห้องอาก่อน ห้องก่อนลูกละ เราไม่ได้ยิน อาเอ้ยเถอะ ป้าตกมือใหญ่เห็ดเลย ต่ำต่ำเลย อาบ่ตื่นนะ เคาะไม่ลูก ไอ้ ห้องเราหนนะห้องห้องเอาลูกห้องเอาอาต้องเถอะ เราบอกเคาะเราบอกเปิดบ่ อู้แหลดคักดีมือ ได้ใจป้าจ่อยอยู่พี่น้องในตากม่วงเนาะ มาพี่ลูกกระถางต้นไม้อะทองหล่นทับหัวค่ะย่อออกมา
นี่มาหัวบ้าได้
อย่าเฮ็ดมาเด้อปุ๋ยเด้อ อาบ่เปิดไปเมื่อไป
ไปไป ไป ไป
อาบ่ตื่นเนาะ
ไปนะ
เมื่อเนาะ แม่ม่วงฮะสุกอีกแล้วบ่นะคือสีเหลืองๆนะคะ ลูกค้ากกแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องเลยเพราะมันแก่จัดเลย อันนี้อาเปิดอ่ะ อาเปิดแล้ว อันนี้ เคาะต่ำต่ำอยู่ ไปเมื่อไปป่ะอาบ่ตื่นป่ะ <laughs> อย่าก็อ้าคือข่าวเฮือนอาพูดว่านะ
โหนึกว่าแลนมากอด
เอออากำลังดีใจติ
อืม อื
พัดเข่าไอ้พวกโรยน้ำมันหน่อยเป็นก้อนลูกมันฮอดบ่กิน
ม ว่า
ลูกก็ได้ ว่าบ่กินซับ ต้นไม้อ่างงามแท้บ้าน
มันได้ไปนั่งรถ
แตกออกอีกแล้ว อ้วน มันยังอ้วนกับข้าวนี่อ้วน
ใช่นะ
ใช่น้ำ อันกับข้าวนี่เลยเกลือบ่
เราบอแม่ได้
ใช่นะ
เอ้าเออ มันยังลูก จะบอกยัง
งามแท้ เอ้ยทางานหนะเตะดากเอ้ย
อย่าเข่าห้องโอ้ยมันมันบ่มีผู้เผาง่วงเฮาได้บ่ข่าวง่วงกินบ่แล้วบ่
ได้พาไปหาหน่อไม้แล้ว
เออไปแล้ว
ได้พอบุญไปแล้ว
ไปแล้วเมื่อกี้นี่ เอามาลูกเอามามาห่มพี่ มาห่มพี่ นี่น้ำอาพี่ มานั่งเผายามงัวนี่ นั่งยามงัวนี่นะ งัวสิเข่ากินหมกม่วงเข้ามา
มา อาคีบ่ วะให้อาคีบ่ ฮะ อาคีบ่ คีก็
เบิ้งส่งนะแม่สิดึงให้ดีๆนี่มะปิดดึงเสื่องอยู่พ่อบุญแต่งโตให้นี่
โอ้ยขี่รถก่อน
สองมือได้พอแล้วแต่งโตให้ สองมือแล้วไปเอารถนะ เลย เอามาแล้วลูกเอามารถ สุกมารถ สุกมาลูกสุกมา เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยังลูกดิ้นอยู่นี่ก็ได้ฮะนะ ไปดิ้นขั้นเดียวนั่นกับปันไดเด้ อู้แข็งแรงดีนี่เนาะ อู้
โดย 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 ว่า
อย่าลืมชื่อว่ากลกกระเดียแท้นี่นะ อ่าอ่ารู้ว่าเลยนี่ เนาะ
อ่าโดยอะไรเพื่ออะไรไร ฮะ เอาไม้รถเอาไม้รถ
อย่าลืมชื่อบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
มาขายให้อาบ่
ฮะ ไปเอาไม้กวดผมมาให้อาไป เอาไม้กวดพูดมาให้อาไปกวด ไปกวดขยะนี่ไป เอาไม้กวดพูดมาให้
งัวกินเนาะเฮ้ยนี่ตัวเนาะ
โอ้ย ว่างามขึ้นบ่ได้งัวกินงามขึ้นบ่ได้งัวกิน
งัวงัวนี่บ่แม่นตั้งเว้าแล้วยามผ้ายามผลยามแล้ง เข้ามาตลอด
บ่แม่นว่ามันกินนั่นติ
บ่แม่นว่าสิยามใดแล้วกัดสีนะ
แม่นว่าเขาสิปลูกให้เฮา
สำงัวเฮาไปกินของเขานี่จักว่า
เป็นเรื่องอยู่
เป็นเรื่องแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮากินหน่อไม้เบิดหม้อก็ ละเลยไปเลย
หมดแล้ว หมดแล้ว
ยังไม่ได้ซื้อกระถางมาสิไปเอาอันกกนั่นน้ำอาปลูกกะ
เฮ้ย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 
ดึงมาแม่สิดึงชงให้นะ
เบิ้งเกเกมเที่ยว เกมเดียวเบิ้ง
พอใส่ให้วะ
เบี้ยวเร่งเซ็งแท้
哎呦，老爸爸，爸西嘟的，他们我我我来，我我
ใส่กระโปรงไล่ๆเห็นบ่ บ่ได้อยู่ชื่อนะ
พอใส่เพิดให้บ่มื้อนี้นะ
ใส่เบิด
โอ้ยเนาะ
เพิดเดียวได้
ได้จึงแก้ออก
เพิดเดียวได้เลย
เพราะว่าเพิ่นดิ้นอยู่บนนอนก็พ่อเพิ่นเอกันเฮ็ดกับข้าว ยันลูกเพิ่นเหี่ยวใส่บอล
ขึ้นขึ้น
<laughs> ถ้าไปลัดเอาไว้ผ้าเด้อผ้าหน่อไม้ใหญ่มาเด้อ
อาขี้บ่ตัวนี้ อาขี้บ่ตัวนี้นะ ฮะ อาขี้บ่ตัวนี้ จะให้ไอ้ผ้าบ่ขี้ตัวนี้ อือ
ไปจ้ะพี่น้องเลยเนาะป้าจ่อยก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเลย รับชมน้องวาสนาเด้อคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อ
ยามันลุกจ่อยเลย